สวัสดีครับ วันนี้นะฮะพบกับผมนะครับดรหนุ่ย StrategicMan นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง สี่ สิ่งที่ต้องเข้าใจเมื่อผมหรือคุณต้องการจะดังเปรี้ยงปร้างนะฮะจาก Viral Content นะฮะ ชื่อเป็นยังไงฮะ น่าสนใจไหมครับ คือเรื่องราวก็มีอย่างนี้นะฮะ ผมเนี่ยชอบเข้าไปดูคลิปใน Facebook นะหรือว่า YouTube ที่มีคนดู เยอะๆ มีคนแชร์เยอะๆ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นใน Facebook เนี่ยผมก็ชอบเข้าไปดูเพจของ พี่เอส เจ็ดวินะฮะที่มีคนติดตามถึง หนึ่ง ล้านนะฮะหนึ่งล้านคนเลยนะ ล่าสุดเนี่ยผมเข้าไปดูคลิปทำไมไม่ควรบีบสิวนะฮะของพี่เอส เจ็ดวินะครับ คลิปนี้มีความยาวประมาณ สอง นาที หนึ่ง วินาทีนะฮะก็ดูกันละเอียด ไปถึงระดับวินาทีเลยนะฮะ ใครที่ยังไม่ไปดูก็ลองแวะไปเยี่ยมชมเพจ Facebook ของ พี่ เอส เจ็ด วินะก็คือพิมพ์คำว่า พี่ เอส เจ็ด วิไปในช่องค้นหาของ Facebook เดี๋ยวมันก็จะปรากฏ เพจของ พี่ เอส เจ็ด วิขึ้นมานะ น่าสนใจมากนะครับ ย้อนกลับมาที่คลิปทำไมไม่ควรบีบสิวนะฮะ คลิปเนี่ยมีคนกดไลค์ ห้าหมื่นสองพัน ครั้งครับนะฮะ แบ่งเป็นกดไลค์ สี่หมื่นสามพัน ครั้งนะฮะ กดหัวใจ แปดหมื่นห้าพัน ครั้งนะฮะ กด Love สี่ร้อยเก้าสิบ ครั้ง กด Wow หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้งนะฮะ กดห่วงใย หนึ่งร้อยสิบสี่ ครั้ง กดเหงื่อตก สามสิบหก ครั้งนะฮะ กดโกรธ สิบเอ็ด ครั้งนะฮะ รวมทั้งสิ้นก็ประมาณ ห้าหมื่น กว่าครั้งนะฮะ นี่คือคลิป ทำไมไม่ควรบีบสิวของ พี่ เอส เจ็ด วินะครับ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นถึง หนึ่งพันสามร้อย ความคิดเห็นเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นก็มีการแชร์ นะฮะถึง สี่พันแปดร้อย แชร์นะครับ ก็โหแชร์กันสนั่นเลยนะฮะ คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในเพจของ พี่ เอส เจ็ด วิเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน หกสี่ นะฮะ หากนับถึงวันที่ผมกำลังทำเล่าให้ท่านฟังอยู่เนี่ยก็คือวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี หกสี่ เนี่ยนะก็นับได้ หก วันพอดีนะฮะ คราวนี้พอหลังจากที่ผมดูคลิปจบเนี่ยนะฮะสิ่งที่ผมชอบใจ มากๆเลยนะก็คือความ entertain นะหรือความสนุก จากการเล่าเรื่องราวในสไตล์แรปเปอร์นะฮะที่ฟังเพลินมากเลยนะฮะตามเรื่องราวนะฮะที่เขาร้อยเรียงมาเป็นอย่างดีในรูปเพลงแรปเนี่ยนะฮะ ระหว่างที่เล่าก็มีภาพ insert และ footage ให้เห็นภาพตามเรื่องราวที่เล่านะฮะถามว่าผมได้อะไรจากคลิปนี้นะฮะอันดับแรกเลยนะผมได้ความสนุกนะฮะ หรือว่าความที่เป็น entertainment เนี่ยนะจากการเล่าเรื่องสไตล์แรปเปอร์นะฮะและท่าทาง ที่เป็นคนอารมณ์ขันของพี่เอส เจ็ด วินะครับ แบบว่าหากถ้าเกิดท่านเครียดๆอยู่เนี่ยท่านมาดูคลิปของพี่เอส เจ็ด วิเนี่ยก็จะหายเครียดทันทีนะครับ อันดับที่สองครับ ภาพและ footage นะฮะ ที่อยู่ในคลิปวิดีโอเนี่ยมันถูกแทรก แบบคล้องจองเหมาะเหม็งนะฮะเปรียบได้ดังเหมือนเวลาเรากิน กินข้าวนะก็มีกับข้าวที่รสชาติกลมกล่อมอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะอันดับที่สามนะครับที่ผมได้จากคลิปนี้ก็คือเนื้อหาสาระนะฮะในเรื่อง ทำไมไม่ควรบีบสิวนะฮะ ก็มีประโยชน์สำหรับผมในระดับหนึ่งนะแต่อาจจะเป็นประโยชน์แบบทางอ้อมนะฮะ สำหรับประโยชน์ทางตรงเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะเกินวัยผมไปหน่อยนะฮะคนที่ได้รับประโยชน์ทางตรงเนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นสิวเป็นอะไรนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยผมคิดว่าคลิปนี้เป็น viral นะครับเพราะว่ามีการแชร์ถึง สี่พันแปดร้อย ครั้ง มีการกด emotion ต่างๆ ห้าจุดสอง หมื่นครั้งนะครับ ก็ โดยสรุปแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมาจากสามองค์ประกอบนะที่ผมเล่าให้ท่านฟัง ไปสักครู่นะฮะสามองค์ประกอบ ของ Visual Content ในสไตล์ของพี่ เอส เจ็ด วินะครับคราวนี้นะฮะผมยังไม่หายสะใจนะผมก็ไปค้นหาบทความต่างประเทศเนี่ยนะฮะผมก็ไปเจอบทความที่มีชื่อว่า How to make viral content within your niche with Mark Kman นะฮะ ก็เป็นบทความที่เกี่ยวกับเรื่องการทำ viral content นะครับ แล้วผมก็ ดูบทความนี้นะฮะก็ได้ไอเดียเกี่ยวกับเรื่องการทำ viral วิดีโอ มากมายเลยนะซึ่งเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ อันแรกเลยก็คือ คอนเทนต์ต้องเจ๋งนะฮะเขาใช้คำว่า have strong content นะฮะ คำว่าคอนเทนต์ต้องเจ๋งน่าจะหมายถึงข้อมูลมีประโยชน์น่าสนใจและ สนุกสนานนะฮะคือคือมีอารมณ์นะฮะอะไรประมาณนั้นนะมีอารมณ์ที่เราเสพได้จากคอนเทนต์นี้นะครับสำหรับกลุ่มเป้าหมายนะฮะนะฮะสำหรับกลุ่มเป้าหมายนะครับ อ่าลองยกจากตัวอย่างของคลิปของ พี เอส เจ็ด วิเนี่ยนะฮะ เมื่อเราเอา สิ่งที่พูดถึงคอนเทนต์ต้องเจ๋งเนี่ย คลิปของ พี เอส เจ็ด วิเนี่ยมีองค์ประกอบครบเลยนะฮะก็คือข้อมูลมีประโยชน์นะฮะ ก็คือทำไมไม่ควรบีบสิวนะฮะมีความน่าสนใจคือเล่าเรื่องได้อย่างร้อยเรียงนะฮะมีภาพมี footage เจ๋งๆประกอบนะฮะและท้ายที่สุด พี เอส ของเราเนี่ยก็อย่างฮาเลยด้วยการ สไตล์การเล่าเรื่องแบบแรปเปอร์นะฮะโยโยโยอะไรประมาณนั้นนะครับสองนะฮะที่เป็นองค์ประกอบสำคัญนะฮะที่ผมได้จากบทความอ่าอันนี้ก็คือ viral Content เนี่ยต้องมี hook ที่โดนใจนะฮะเขาใช้คำว่า great hook นะฮะ hook คืออะไรนะฮะ hook ก็คือ ช่วง สาม วินาทีแรกของการนำเสนอคอนเทนต์เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ในช่วง สาม วินาทีแรกได้มีผลอย่างมากนะฮะที่จะทำให้คนดูต่อ พูดง่ายๆฮุกในช่วง สาม วินาทีแรกเนี่ยจะต้องโดนใจฝุดๆนะฮะยกตัวอย่างเช่นในกรณีของคลิปของ พี เอส เจ็ด วิทำไมไม่ควรบีบสิวเนี่ย เขาก็มีท่อนฮุกท่อนฮุกที่เริ่มต้นนะฮะโดยมีรูปหน้าคนที่มีสิวเนี่ยเม็ดใหญ่เลยแดงเลยนะฮะแบบปูดๆมาเนี่ยแล้วก็มีเสียง พี เอส บอกว่า เวลามีสิวขึ้นหน้ามีคนบอกว่าห้ามไปปิดมัน เนี่ยโอ้โหทำเสียง ห้ามไปบีบมันนะครับพอพูดผิด เวลามีสิวขึ้นหน้ามีคนบอกว่าห้ามไปบีบมัน ตรงคำว่ามันเนี่ยเน้นเสียงแบบตกใจต่อมีเอ็กโคเล็กน้อยนะฮะพอ วัยรุ่นที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของคลิปเนี่ยพอฟังก็ต้องโอ้โห เรื่องสิวที่มันโดนใจจริงๆก็ต้องฟังต่อให้จบอะไรประมาณนั้นนะฮะนี่ก็คือท่อนฮุกนั่นเองมาดู สิ่งที่สามที่เป็นสิ่งสำคัญของ viral Content นะฮะก็คือ เข้าใจว่าผู้ฟังผู้ชมต้องการอะไรนะฮะแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้น่าจะเป็นข้อแรกเลยนะฮะเพราะก่อนที่เราจะทำ viral Content เนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำให้ใครฟังนะฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าทำให้ใครฟังเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้ผู้ฟังผู้ชมต้องการอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับก็คือการเข้าใจผู้ฟังผู้ชมว่าต้องการอะไรนะครับเขาก็แนะนำบอกว่า ในสิ่งที่สามเนี่ยก็คือการทำเข้าใจความเข้าใจผู้ฟังผู้ชมเนี่ยว่าต้องการอะไรเนี่ยเราจะต้องให้เวลากับขั้นตอนนี้ค่อนข้างมากนะเพราะอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากที่จะนำไปสู่การออกแบบตัว viral Content ของเรานะ ก็คือต้องให้เวลากับมันมากหน่อยทำการบ้านเยอะหน่อยนะฮะโดยให้เวลาเยอะถึงเยอะมากเลยทีเดียวนะครับในการทำความเข้าใจถึงความต้องการหรือปัญหาของ กลุ่มเป้าหมายนะครับ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้นะฮะเหมือนกับที่ พี เอส เจ็ด เจ็ดวิเนี่ยนะฮะเขาเข้าใจว่าวัยรุ่นเป็นสิวเนี่ยการออกแบบ viral Content ตั้งแต่ท่อนฮุกไปจนถึงวินาทีสุดท้าย มันก็จะมีโอกาสสูงที่จะกลายเป็น viral Content นะฮะ และอันดับสุดท้ายเลยก็บอกว่า คืออันดับที่สี่เนี่ยเคล็ดลับของ Viral Content นะฮะก็เน้นคอนเทนต์ที่เป็นภาพและเสียงนะหรือ Visual Content นะก็จริงๆแล้วก็คือวิดีโอนั่นเองนะครับจากการวิจัยที่ดำเนินการโดย Social Science Research Network นะครับได้เปิดเผยงานวิจัยเกี่ยวกับสไตล์การ เรียนรู้ของผู้คนนะกล่าวคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนเนี่ยชอบเรียนรู้ด้วยการลงมือทำครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนชอบเรียนรู้ด้วยการฟังนะฮะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนชอบเรียนรู้จากสิ่งที่เห็นนะฮะ ตรงนี้เนี่ยบอกอะไรเรานะฮะสิ่งที่บอกเราก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบดูและชอบฟังนะฮะซึ่งเมื่อวิดีโอเนี่ยมันก็มีทั้งภาพและเสียงนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็คือจะทำให้คนทั้งเห็นและได้ยินด้วยนะฮะ นั่นคือวิดีโอก็จะเป็นสื่อที่ทรงประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะครับ เอาละครับ เล่าเขียนมาเสียยืดยาวเลยนะฮะ ผมก็ต้องขอตัวไปทำ viral วิดีโอของผมก่อนนะครับ สำหรับท่านที่ฟัง podcast นี้จนจบก็อย่าลืมนะครับ ไปทำ viral content ยกตัวอย่างเช่น viral วิดีโอของท่านเลยนะฮะ ตามหลักการเคล็ดลับที่บอกไปเนี่ย สี่ สี่ข้อเนี่ย ท่านอาจจะดังเปรี้ยงปร้างทั้งประเทศเลยนะฮะ หรือว่าข้ามทวีปก็อาจจะเป็นได้นะครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกับผม ดรหนุ่ย StrategicMan ได้ใหม่นะครับ ในเรื่องราวเกี่ยวกับสาระการใช้ชีวิตและการทำธุรกิจครับ สวัสดีครับ